คดีนี้ไปดูตำรวจกับปฏิบัติการเต็มกำลัง เต็มใจเสนอไปดู
ผมจ่าสิบตำรวจกรรมนาถอวิจารณ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคครามได้รับแจ้งมีลักลอบเล่นการพนัน
คุณตำรวจจะบุกจับนักพนันบ่อนใหญ่เลยประชุมเสร็จจะบุกแล้วครับเนี่ย
โหพี่ บุกที่นี่กี่ทีอะจับไม่เคยได้เลยอะพี่
แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ก็บุกไปแบบเดิมเนี่ยเดี๋ยวมันก็หนีกันหมด เอาแบบผมไหมพี่
ทำไง
ก็บุกทีก็หนีหมดก็ต้องเรียกกำลังเพิ่มนี่ครับวางแผนใหม่อะไรมั้งไม่งั้นจะทำไงได้อ่ะฮะ
ก็ทำแบบนี้ไงพี่
ยังไงเฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะบุกท่านี้จริงเหรอมันยังไงเนี่ยท่าเนี่ยคลานตามพื้นแบบไม่ต้องทำก็เข้าใจอะนะแต่ยังไงมันจริงๆอะนะท่ามันคล้ายๆอะไรยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ยเราเป็นตำรวจนะทำท่าอย่างนี้มันน่าเกลียด
ก็จับแบบกล้าหาญเหมือนพี่เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวก็หนีกันหมดมันก็ต้องทำแบบนี้แหละ
มันต้องขนาดนี้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้ดูแล้วคล้ายๆเลยไม่รู้อะ
เฮ้ย นี่มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
โธ่พี่ พี่ต้องนึกถึงผลงานนึกถึงเป้าหมายสิพี่ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ดี แต่ก็ต้องทำนะพี่
เฮ้ยเอาวะไปก็ไป
เฮ้ย ดู เอางงเลย เอาจับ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  เฮ้ยไม่น่าเชื่อครับพระช่วยจับได้ซะด้วยครับคุณผู้ชมปาฏิหาริย์ท่าเลื้อยนะเนี่ยถึงกับจับได้หมดด้วยโอ้โห
เห็นไหมพี่ ถึงท่าไม่สวยอ่ะแต่ผลงานสวย
สวยจริง
เอ็งเก่ง
ใช่เก่งมากแต่คราวหน้าไม่เอาอะนะท่าเนี้ย
เล่นถ้ากูดูไม่ดีเลย
ไปทีไรจะจับไม่ค่อยได้เพราะเนื่องจากเขามีการดูต้นทางเป็นอย่างดีผมก็เลยให้เพื่อนๆคานต่ำเพื่อที่จะไม่ให้นักพนันเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่ใกล้ๆแล้วคานตั้งแต่เปิดประตูเลยครับคานไปผลปรากฏว่าจับนักพนันได้โดยละม่อม
ถือเป็นปฏิบัติการเลื้อยสยอง ที่คนร้ายก็ต้องจำ คนทำไม่ลืม
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจกัมปนาทอ่อนวิจารณ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องคลานเข้าไปจับ